จะหอมขจรทุกประเทศ เย็นเกตไปทั่วทิสาสาร ทานนั้นต่างผลโอฬาร หวานให้บำเหน็จโดยตรา แก่หมู่เสนีรีพล ประชาชนยาจกท่วนหน้า ตัดโลภเอาความกรุณา เป็นปัญจมหานาที ไหลมาไม่รู้สุดสิ้น อาบกินเป็นสุขเกษมสี อย่าเบียดเบียนไพร่ฟ้าประชาชี ให้มีความเดือดร้อนเวทนา น้ำเย็นฝูงปลาก็อาศัย ปักษาพึ่งไม้ใบหนา ป่ากว้างย่อมมีมฤคา พากันมาอยู่สำนัก จงแผ่เดชาวรายศ ให้ปรากฏเกียรติไปทั้งไตรจักร แก่มนุษย์เทวันคนทันยักษ์ ลูกรักจงฟังพ่อสอนไว้
ท่ามกลางความยินดีต่อข่าวราชาภิเษกของพระราม ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เลยว่าเมฆดำแห่งความอาฆาตได้ก่อตัวขึ้นแล้ว นางค่อมกุดจีหญิงรับใช้ผู้มีใจคิดคดเห็นสบโอกาสชำระแค้นจึงเข้าไปยุแยงพระชนนีไกยเกษี
คิดดูสิเพคะ ด้วยเพราะพระแม่กายเกสีของกระหม่อมเป็นผู้ที่เหนือหัวลุ่มหลงอย่างที่สุดย่อมเป็นธรรมดาที่มเหสีอื่นจะมีใจหึงหวงริษยา หากเมื่อพระรามขึ้นครองราชย์ พระนางเกาสุริยาแม่ของพระรามต้องคิดแก้แค้นพระองค์เป็นแน่ ทางรอดเดียวคือต้องให้พระพรต ผู้เป็นบุตรแท้ๆของพระแม่ขึ้นครองราชย์แทนเพคะ
เราเห็นจริงตามนั้น แล้วเราจะทำอย่างไรดีกันล่ะกุดจี
พระแม่ทรงลืมเรื่องพรนั้นแล้วเหรอเพคะ
เมื่อครั้งท้าวทศรถไปรบกับยักษ์ปทูทันบนสวรรค์ นางกายเกสีได้ขอติดตามไปด้วย เมื่อนางกายเกสีเห็นเพลารถสึกหักเช่นนั้น นางจึงสอดแขนตนไปต่างเพลารถช่วยให้รถวิ่งได้ต่อไป
กายเกสีมเหสีรักของพี่ เจ้าเก่งกล้าอาจหาญอย่างมากที่ช่วยพี่ในครั้งนี้ เจ้าประสงค์รางวัลสิ่งใด พี่จะยกให้ทั้งสิ้น
ขอพระองค์ปลอดภัยก็พอแล้วเพคะ
จนกระทั่งคืนนี้ คืนก่อนวันราชาภิเษกพระราม เมื่อท้าวทศรถเสด็จมายังตำหนัก นางกายเกสีแกล้งทำทีโศกเศร้าตามอุบายนางกุจจี
เสด็จพี่พระองค์ยังจำพรที่เคยให้แก่ข้าได้หรือไม่ หรือใหญ่ลืมเสียแล้ว
<laughs> จำได้สิ ข้าย่อมรักษาสัจจะเสมอ เจ้าประสงค์สิ่งใดหรือเทวี
ข้าประสงค์ให้เสด็จพี่เนรเทศพระรามไปอยู่ป่าเป็นเวลาสิบสี่ปี และให้พระพรตลูกข้าครองเมืองอโยธยาแทน
คำขอของนางกายเกสี เหมือนมีสายฟ้าฟาดลงบนองค์พระเจ้าทศรถ กษัตริย์ผู้ชราอ้อนวอนมเหสีตนให้ขอสิ่งอื่นแต่ไม่เป็นผล นางยืนกรานขอพรเช่นเดิม พระเจ้าทศรถทั้งเศร้าทั้งแค้นใจ อยากฆ่านางกายเกสี แต่ผู้ยึดมั่นในคำสัตย์วาจาเช่นพระองค์จะทำอย่างไรได้ ขณะที่พิธีราชาภิเษกกำลังจะเริ่มขึ้น นางกายเกสีจึงมีประกาศรับสั่ง
ประกาศพระราชโองการ ให้พระรามออกผนวดเดินป่าเป็นเวลา สิบสี่ ปี แล้วให้พระพรตขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์แห่งกรุงอโยธยาสืบต่อไป
คำสั่งเนรเทศเฉกนี้ วิสัยผู้มีเลือดขัตติยาไหนเลยจะทนได้ ทั้งด้วยฤทธิบารมีนารายณ์อวตารเช่นพระราม หากมีใจทรราช ใครจะครองบัลลังก์ ย่อมไม่มีผู้ใดต้านทานกำลังพระองค์ได้เป็นแน่ ทว่าพระรามผู้สุขุม คำนึงถึงคำสอนของท้าวทศรถพระบิดา ในการปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของปวงประชา พระองค์จึงเห็นถึงคุณในการรักษาสัตว์แห่งราชาของผู้เป็นบิดา พิจารณาดังนี้แล้ว พระรามจึงรับพระบัญชาอย่างสงบ ไร้ท่าทีขัดขืนแต่ประการใด
สีดา เมื่อพี่ไปแล้ว น้องลักจะคอยปกป้องเจ้า ส่วนเจ้าเองก็ต้องให้ความเคารพและภักดีแก่น้องพลดผู้ครองเมือง แม้นครบสิบสี่ปี พี่ก็จะกลับมา
ท่านพี่ คุณธรรมของคู่ครองย่อมต้องอยู่ร่วมกันทั้งยามสุขและทุกข์ เมื่อท่านจำต้องออกป่า ภรรยาเช่นข้าไหนเลยจะเสวยลาภยศอยู่ในวังได้ โปรดให้ข้าและน้องลักษ์ได้ตามปรนนิบัติข้างกายท่านเถิดท่านพี่
เป็นเช่นนั้นข้าจะคอยปกป้องท่านพี่ทั้งสองจากพยันตรายทั้งปวงในป่าลึก ท่านพี่รามโปรดอนุญาตให้พี่สีดาและข้าได้ติดตามท่านทุกหนแห่งด้วยเถิด ท่านพี่ราม ข้าขออภัยในสิ่งที่กำลังจะกล่าว ก่อนจะออกจากเมือง ข้าอยากให้ท่านไตร่ตรองอีกสักครั้ง ที่จะหยิบอาวุธเพื่อช่วงชิงบัลลังก์อันชอบธรรมคืนมา ด้วยเพราะการเนรเทศครั้งนี้เกิดจากสัจจะระหว่างพระบิดากับชนนีกายเกสี หาใช่เรื่องของท่านพี่แต่อย่างใดที่จะต้องมาลำบากรับกรรมนี้
ลักเป็นการง่ายที่พี่จะใช้กำลังเพื่อให้ได้ครอบครองซึ่งอำนาจ ทว่านั่นไม่ใช่วิถีทางแห่งกษัตริย์ผู้ดำรงธรรม แม้นพี่จะไม่ได้นั่งบัลลังก์ในครานี้ แต่เลือดแห่งกษัตรายังคงไหลเวียนทั่วกายและหัวใจพี่ ลักจงจำไว้ ชีวิตแห่งกษัตริย์มิได้ดำรงอยู่เพื่อครอบครองอำนาจและความสุขส่วนตน แต่มีชีวิตอยู่เพื่อรักษาธรรมแห่งโลกและสันติของปวงประชา แม้นจะลำบากและต้องเสียสละสักเพียงใด ก็ต้องอดทนอดกลั้นอย่างที่สุด จึงจะเรียกได้ว่า เป็นราชาแห่งปวงราษฎร์อย่างแท้จริง
รามราชา
ในการเสียสละเพื่อรักษาสัจจะพระบิดาของพระรามในครั้งนี้ ก่อให้เกิดแบบอย่างคุณธรรมที่น่าสรรเสริญไปทั่วทุกแว่นแคว้นทั้งสามโลก เทพเทวา คนธรรพ์ ผู้ทรงศีล และปวงประชาทั่วล่าต่างอวยชัยถวายพระพรแด่กษัตริย์ผู้ดำรงธรรมทั้งสาม ทว่าอีกไม่นาน ปฐมบทแห่งภารกิจอันยิ่งใหญ่แห่งองค์รามในการปราบเหล่ายักษ์อธรรมกำลังจะเริ่มขึ้น
กลิ่นมนุษย์นี่
แล้วตัวเราตัวเรา จะไปเป็นมนุษย์สองแขนสู้กับเจ้า